จิตตั้งใจเนาะพี่น้องเนาะนะคะบาดนี้ก็มาซื้อประตูซอยกันเด้อ ขอบคุณนะคะ
สาธุสาธุสาธุสักเคกาเมจรูเปสริครตเตจันตริเชวิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนาคหเนเคหวันตุมิเคเต ภูมาจยันตุเทวาชรวิสเมยคะคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวรจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาอโรอยัมบัทันตาธรรมสวนกาอโรอยัมบัทันตาธรรมสวนกาอโรอยัมภทันตา สาธุเด้อคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์แม่นั่งธรณีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มเหสักรักบ้านผู้ปกปักรักษา คุ้มครองในหมู่บ้านนี้ขณะนี้ดวงวิญญาณของแม่ทองสุขมีพรและนายสมยศมีพรขณะนี้ดวงวิญญาณของท่านทั้งสองตกอยู่ในสถานที่แห่งใดผู้ข้าขออาราธนาอัญเชิญแม่นางธรณีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มเหสักรักบ้าน
มาใส่น้ำเฮาถือขันลงไปหาพี่น้องเฮาลูกหลาน มาฮะ เอาคนสวยๆไปเดี๋ยวเพิ่นลงไปหาจ้าใส่กับลูกสาวหลาก็ได้เด้อ ขอ อัญเชิญ ดวงวิญญาณ ท่าน ผู้จา ท่าน ลำบากยากเย็น เป็นจะไหน โอ้อยู่หลัง ยังเป็นห่วง และอาลัย ท่านจากไป ใจหงุดหงิดคิดอาวรณ์ วิญญาณนั้น จงเหียน คือ มาก่อ มารับพรท่านพระคุณ บุญกุศล จงย้อนกราบรับส่วนบุญ เป็นทุนโตน ญา ติทุกคน ยังเป็นห่วง ดวงวิญ ญาณ แล้วเพิ่นว่าความ ตายนี่แขนคอทุกปากยาง ตื่นเมื่อเศร้าเห็นหน้าจังว่ายัง วิญญาณออกจากร่างมัจจุราชสิมาถึง กรรมของไผของมัน ของมัน สิเปียละกัน บ่มี ได้ ลมหายใจ เบิดแล้ว เวลา ยาม คือว่างเขา คือ ว่างเขา แม่ท้องสุขเอ๋ย สมยศเอ๋ยให้ปากนั้นกะบ่เบา นอนนิ่งดอกอยู่เฉย ลูกเลี้ยเต้า พอลาอยู่ดอกทางหลัง เบิดความหวังทน ทุกข์นั่งโศกาเศร้า เคยคุยกันเคยเว้า ไปมานอหาสู่ แม่ท้องสุขเอ๋ย สมยศเอ๋ย อันว่าหมู คันแลเพื่อนตายแล้วสิบ่เห็น เคยยอกล้อพ่อแม่บูชา พันรายาง สามตัวหากแพงสิไก่ จอย คอย แต่คำมองเศร้า เงา ระทง ได้ คม คือ แม่ท้องสุขเอ๋ย ยืนคอยทางลาดตอนบ่เห็นหน้าสิผ่านไกล คุณแม่ลอดนั่งให้ คุณแม่พุกนั่งให้ พ่อท้องสานั่งให้ เจ้ากะบ่มี กราบโน แม่โน ผัวเมียหนีปากันลาดหากะยังพอ ยังมีวันรอ สิคืนมา พอได้ เบิ่งพอได้ เบิ่ง สมยศเอ๋ยถึง ปานใด นั่งท่า ยังมีมือได้พบกัน แม่ท้องสุขตาย ว่านั้น บ่หู ข่าวโอ้ยข่าว กันโอ้ ย ดวงวิญญาณ คุณสมยศมีพรเฮา อยู่ทางใด แม่นผู้ใดสินำเอิน เดินออกมา แก้ม บ้าน คอย ทาง คือว่างเปล่า คือ ว่างเปล่า แม่ท้องสุขเอ๋ยฟังแต่เสียง คันดอกเขา มันง่อยไม่ได้อ่านคอนเดนอง นอนหลับไปคุณพ่อแก้วกับฝันพ่อ พ่อสมศักดิ์กับฝันพ่อ พ่อสมเนตรกับฝันพ่อ คันร้อง เงียบสี ลี แม่ท้องสุขเอ๋ยแม่ได้ตายคันเป็นผี สมยศนี้ คันเป็นเพิ่นผู้ทางหลังนั่งให้ คุณพ่อเด่นนั่งให้อะไรเจ้า ผู้ตาย ลูกเลี้ยเต้าพี่น้องอยู่ดอกทางหลัง ยา งแนวเดียวสิทรงบุญกฐินให้ เบิดทอใดบ่มียานบ่เสียดาย บ่ให้ จม สาธุเด้อ ขออัญเชิญแม่ทาง วิญญาณเจ้านั้นอยู่ใส มืออื่นและเศร้าเป็นมือแจกของทาน ดวงวิญญาณ แม่ทองสุขมีพร คุณสมยศมีพรเอาอยู่ทางใด มาซอยกันไปนำเอิน ว่าพอสมเกียรติทำบุญแล้ว แม่บำรุงราชทำบุญแล้ว ให้คืนมา นอสา พร โอ้ยมาเอาเงินบาทแบ่งขึ้นเมื่อสื่อแผ่นประตู มา สาเด้อ เอื่นเด้อเอื่นซอยกัน เอื่นเอาแม่ทองสุขมาเด้อ แม่ทองสุขเอ้ยคุณสมยศเอ้ย ลาขันเจ้ามาหอดให้ อย่าไปสนป่ายาคา ลาขันเมียนมาหอดนะ อย่าไปลีไตกอเขา เดี๋ยวนี้เด้อแม่พวงเพชร คุณสิริพร คุณพ่อลา ผู้เป็นสามีเจ้า อยู่ทางหลัง เพิ่นเป็น ห่วง โอ้ยดวงวิญญาณแม่เจ้า ไปโนข้างอย่าวางใด ให้เจ้าได้ฟังเอาฟังเข้ามาพามมีแต่แนวงามงาม พร้อมอาถาบริขารถึงเครื่องกินแนว เขียว มีทางอาพรผา แผ่วว่า พื้นไม่ โอ้ยเสือกะไม่ ส่งกะไม่มีสินไม่มีแพมไม่ ให้แม่มาไว้ไว้ อย่าอยู่โดนเวลา โน ลูกหลานคอยอยู่ทางบ้านพวงจัดการ น้อมบุญส่ง โอ้ยดวงวิญญาณแม่เจ้าไปโลกาอยู่บ้านใด มา สาเดือ มาสาเดือ ดวงวิญญาณ แม่ท้องสุขมีพร คุณสมยศมีพรเอาเอ้ยมาเอาเงินบาทแบ่งเพื่อนเมื่อซื้อแผ่นประตูกำก็เอาไว้นักสิเราเป็นเบา มาเด้อดวงวิญญาณ มารับเอากองบุญเจ้า มาฟังลำฟังร้องจะลองงานโอ้ยน้ำเพิ่น โอ้ยเบิ่งแน่เงินบาทแบนเพิ่นทานให้แด่ผู้ตาย ทานังเมอภาสิเม ผู้ทำทางใจใสเพื่อผลดอกไผ่นา ฝากไปหาผู้ตายแล้วให้สมหวังมนุษย์ป่า หยาดนำลงใส่พื้นให้ถึงเต้าแม่ผู้ตาย หยาดน้ำไม่จะเด้อ ทานังมีอัฏฐาสิเม ยติมิตาจาขาจำเม เปตานังอุทิกังเทไหล ฝากแม่ทอลันนี้ปุ่น แล้วผู้ทำบุญวันนี้ ขอ รมี โปรดทรง ต่อ ลาสาธุเด้อ บุญมหากฐิน พร้อมกับใจผ้าเหลือง ของคุณสุรสิทธิ์มีพร ของคุณสรันคำหอม พอมาปัจจุปัจจัยไทยทานให้ไปออดมือแม่ นั่นคือแม่ต้องสุขมีพร ให้ไปออดมือพอ นั่นคือคุณสมยศมีพรเมื่อกวางบุญไปถึงแล้วปัจจัยไทยทานไปถึงแล้วขอวิญญาณ ทั้งสองท่านจงมา พระ คันบันไดรับแล้วให้มีแต่ความสุขเด้อแม่ท้องสุขเอ้ยบ่ลาใดมันตกทุกข์ขอ ให้พ้น จากทุกข์ บ่ลาใดมีความสุข ขอให้สุขน้อยยิ่ง ขึ้นเมื่อ ฟ้า สู่สวรรค์ วิมานแก้ว บ่ลารำร้อง ใส่ ทอง เอ้ย โอ้ย น้อง โอ้ ลานา สาธุเอามือของเด้อสามเตียนับถึง ปัจจุปัจจัยที่พี่น้องนะคะมากินมาทานหรือว่ามาสื่อประตูสวรรค์มาสื่อประตูบ้านประตูเมืองซอยกันเป็นยอดจักบาทสีใดเอ่ยให้ ดวงวิญญาณอีแม่ต้องสุขนับซอยพอเขาเด้อนับซอยกันนับซอยกัน นะคะช่วยกันนับสิได้แล้วไวๆเป็นปัจจัยจักบาทนะคะผู้ขามลมรสาแสงผิดกสิขอมอไปคุณพ่อของเฮานะคะไปใส่ซองขาวๆถวายทรงองค์ข้าเจ้าให้เพิ่นสื่อสารหาองค์พระแม่ธรณีเพิ่นสิเป็นสักขีพยานขอดหอบุญออมปอมถนอมเข้าใส่มือคือในมืออื่นเสาสิตักบาตรจังหันสังฆทานถวายของอนุโมทนาด้วยเพื่ออำนวยผลบุญให้ไปดีบ่มีต่ำเขียนใส่แผ่นทองคำว่าซื้อคุณแม่ทองสุขมีพรคุณสมยศมีพรจาลึกล่องซื้อไว้บ่มีได้เสื่อมสูญบุญมือนี้องค์มหากฐินมือนี้ชายผ้าเหลืองของหลานชายนะคะพร้อมปัจจัยทายทานอาภรณ์เสื้อผ้าทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ไปหอดจอดถึงดวงวิญญาณอีแม่ทองสุขมีพรคุณสมยศมีพรผู้ล่วงลับดับขันท่านเป็นใดรับแล้วให้มีแต่ความสุขเด้อแม่เด้อวันใดมันตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์วันใดมีความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นขึ้นเมื่อฟ้าสู่สวรรค์สิ่งใดนั้นลูกหลานเจ้าอยู่บ้านอาจเคยลวงกายใจดวงวิญญาณทั้งสองโปรดอโหสิกรรมให้แด่คนอยู่หลังบ้านหาเทือบางที่พังผีไปบองหมู่เมือดวงวิญญาณแม่เจ้าอภัยให้สู่ผู้คนแน่ทอนสาธุนะคะ มือนี้ท่านเจ้าภาพใจใหญ่ใจสปอร์ตนำโดยคุณพอล่ามีพ่อเนาะประธานใหญ่นะคะอีพอนะคะ84 ปีนะคะถือว่าโตอายุเสริมสตาราศีให้พอเขามีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ทำบุญเมื่อนี้ขอให้บุญญาบารมีนำมาตอบสนองให้พออยู่เย็นเป็นสุขลูกเต่าเหล่าหลานทุกๆคนสละเงินหลายๆหมื่นให้ได้ขึ้นหลายๆแสนได้แม่เด้อเฮ็ดเบิดหลายๆแสนให้ได้ขึ้นหลายๆล้านพ่อพี่น้องร่วมบ้านที่มารวมกองบุญขอให้มีความสุขสู่สุขคนเสมอหนาเงินคำนั้นให้หลังมาคือดังใจพี่น้องหมายหยังปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาทุกคนทุกท่านเทินสาธุ นะคะ เอาผู้ขายลอตเตอรี่มาเด้อบาท นะคะขอมอบไปอีพอลานะคะใส่ให้ครบทุกซองเด้อพอเด้อถวายสงฆ์องค์ข้าเจ้าเงินตรงนี้เป็นเงินท่านั่งโอ้ยสวยจังเลยเอาไปไหว้มองคนบอกใครยางผ่านเด้อ นะคะว่าผ่านด้วยเนี่ยทั้งดีนะคะจุดถูกบอกเพิ่นอีกค่ะดอกหยาดน้ำลงไปน้ำ อาสิบ่ได้เอารถเข็นมาดึงไม่ออกผลบาบานี่ค้าจัง <laughs> ขอบคุณเด้อพอเด้ออายุดีไม่แห้งเป็นโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกเต้าได้กราบได้ไหว้ นะคะตอนนี้ก็คือเกือบบ่ายสองแล้ว บ่ายโมง40 กว่านาทีแล้วเนาะ ค่ะ บ่ายสองกับคงศิลาพี่น้องไป